โปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับมาสเตอร์ล็อคของแท้มูลค่า 790 บาทนะครับ ซื้อเต็นท์กระโจม 2 หลังขึ้นไปพร้อมแอร์ 9,000 BTU แถมฟรีเหมือนเดิม โต๊ะ หรือเปนอน แถมสำหรับท่านที่ซื้อเต็นท์เดลเต็นท์วิมานแอร์ไปนะครับเนี่ยมันจะล็อกเข้าตรงนี้ได้ ล็อกระดับความปลอดภัย 10/10 เลยนะครับกุญแจรหัส อันนี้เราให้ฟรีนะครับมี 4 รหัส ตั้งรหัสได้ตามใจเราเลย เปลี่ยนรหัสได้ด้วยนะครับ ถ้ารหัสนี้คนรู้เยอะเราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยความปลอดภัยระดับ 10 ไม่ต้องกลัวลูกกุญแจหายนะครับ ไม่ต้องพกลูกกุญแจเลย อยากซื้อแต่กุญแจเราก็ขายนะครับ เราขายให้แค่ 590 บาทมีจำนวนจำกัดนะ เพราะว่าเราซื้อมาแถม พอเราซื้อมามันเหลือนะเราก็เลยมาขายลดราคานะครับมากนะครับ ลองไปเช็คราคาดูได้เลย หมดแล้วหมดเลยนะครับกุญแจตัวนี้ทำไมต้องล็อก ตัวนี้ เพราะว่าเวลาเราไปกางเต็นท์เราไปอาบน้ำเราก็ล็อกเต็นท์ไว้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ขโมยเขาเข้าเต็นท์เราง่ายๆ แล้วก็กันเรากลับมาแล้วเข้าเต็นท์ผิดนะบางทีเต็นท์มันเหมือนกันหลายหลัง เราไปเปิดคนเข้าเต็นท์เราผิดอย่างเงี้ยเป็นไปได้ใช่ไหมถ้าเรามีกุญแจล็อกคนก็จะเอะใจเอาไม่ใช่เต็นท์ตัวเองก็เข้าไม่ได้กันสัตว์กันพวกลิงพวกอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่กางเต็นท์เราก็ไปใช้ที่บ้านได้นะครับ ล็อกบ้านได้อย่างปลอดภัยเลย เอาไปแทนกุญแจที่เป็นลูกบิดเก่าๆออกได้เลยใช้ตัวนี้แทนนะครับขายลดราคาเลย ปกติ เราจะแถมนะครับ อันนี้ขายก็ขายนะครับ อย่างโต๊ะตัวนี้คุณภาพอย่างดีเลยนะครับรับน้ำหนักได้ 150 กิโลอลูมิเนียมเบามาก โต๊ะตัวนี้เราขายแค่ 1,600เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยเหมือนกัน ตัวนี้ในตลาดก็ขายกัน 2,000 กว่านะครับ สเปคดีมาก แล้วก็เปนอนตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ขายแค่ 1,800นะครับ เปสนามแคมปิ้งถอดขาได้ พับเก็บได้ ม้วนเก็บเป็นกระเป๋าเล็กๆ เดี๋ยวโชว์กระเป๋าให้ดู อันนี้ก็หมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะครับซื้อเต็นท์สองหลังขึ้นไปเราก็แถมนะครับ ให้เลือกเลย ซื้อเต็นท์กระโจมสองหลังขึ้นไปเลือกเลยว่าจะเอาโต๊ะหรือเปนอนคุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำแอร์นะครับสำหรับท่านที่มีเต็นท์ตัวนี้วิมานแอร์ 9,000 BTU นะครับข้อดีของเขาคืออะไรไม่มีน้ำทิ้งเสียงเบาด้วยนะครับ ประหยัดไฟด้วยไม่มีน้ำทิ้ง เป็นระบบคอยล์ทองแดงนะครับ ประสิทธิภาพจะดีนะครับ ดีกว่าคอยล์อลูมิเนียมทั่วไปนะครับ ซื้อชุดเต็นท์พร้อมแอร์ 9,000 BTU แถมฟรีเหมือนเดิมเลือกได้นะครับ จะเอาเป หรือจะเอาโต๊ะนะครับ เฉพาะท่านที่เห็นวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นสำหรับช่วงวาเลนไทน์นี้นะครับ